ถ้าอยากเป็นที่หนึ่งในความสัมพันธ์คือคุณไม่ต้องแข่งกับใคร การเป็นเบอร์หนึ่งจำไว้ การเป็นเบอร์หนึ่งไม่ใช่การยัดเยียดตัวเองเข้าไปในชีวิตของเขา เพื่อให้เขาดูถูกแล้วมองว่าคุณไร้ค่า คำถามคือวันนี้คุณกำลังทำให้คนมองว่าเราไร้ค่าอยู่หรือไม่ ด้วยการโทรไปก่อน ด้วยการทักไปก่อนทุกครั้ง ด้วยการไปหาเขาถึงบ้าน เพราะงั้นถ้าคุณทำแบบนี้อยู่ แสดงว่าคุณกำลังทำให้ตัวเองไร้ค่าในสายตาของเขา จำไว้ครับ คนไม่ชอบถูกยัดเยียด แต่คนชอบการเลือกเอง เพราะงั้นเนี่ย เราอะต้องทำให้เขาเลือกเราเอง แต่มันไม่ใช่การบังคับว่าทำไมคุณถึงไม่รักษาคำมั่นคำสัญญา คนจะยังคงสนใจอะไรก็ตามแต่ที่ตนเองยังรู้ไม่หมด หรือยังคาดเดาไม่ได้ แต่คนจะไม่สนใจแล้วก็ตามแต่ที่ตนเองรู้หมดแล้ว แล้วคาดเดาได้ เท่านี้คุณไม่ได้เป็นที่หนึ่งในใจของใครสักคน หรือคุณยังต้องแข่งกับมือที่สองมือที่สามหรือคุณยังต้องง้อคนเนี่ยแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าปัญหานี้คือ เขารู้หมดแล้วว่ากิจวัตรประจำวันของคุณมีอะไรบ้าง เขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องงี่เง่าเหมือนเดิม เขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องเรียกร้องความสนใจเหมือนเดิม เขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องโพสต์เหมือนเดิม เดี๋ยวคุณก็ต้องงอนเหมือนเดิม เดี๋ยวคุณก็ต้องเงียบเหมือนเดิม เขารู้ จำไว้ครับ คนจะยังคงสนใจคุณ ถ้าเขายังรู้เกี่ยวกับชีวิตของคุณไม่หมด นั่นหมายความว่าอะไร คุณทำชีวิตของตัวเองให้มันน่าค้นหา ทำตัวเองให้น่าค้นหา แล้วคนจะค้นหาคุณ แล้วคนมันจะอยากรู้อยากเห็น อยากดูสตอรี่ อยาก add เพื่อนคุณมาใหม่ อยากปลดบล็อก อยากชวนคุณคุย อยากชวนคุณไปเที่ยว อยากชวนคุณไปเดท มีเจ็ดเรื่องที่เขาต้องคาดเดาคุณไม่ได้ มันมีเจ็ดเรื่อง อย่าให้คนรู้ทั้งหมด ในกิจวัตรประจำวันของคุณ ถามว่าทำไมเขาถึงสนใจมือที่สาม เพราะเขายังยังไม่รู้เรื่องของมือที่สามทั้งหมด แต่ถามว่าทำไมเขาถึงไม่สนใจคนที่อยู่ที่บ้าน ก็มันรู้หมดแล้วครับ เพราะมันใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน มันเห็นหมดแล้วครับ แต่ถ้าคุณทำให้เจ็ดเรื่องนี้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ยังเห็นไม่หมดนี่หว่า จะสนใจไหม มีเจ็ดเรื่อง แต่เอามาแชร์สี่เรื่องก่อน จำไว้ครับ คนจะสนใจคุณก็ต่อเมื่อ คุณยังคงออกสังคม ไม่ไหม ไม่ใช่อยู่กับบ้านไม่ไปไหนอยู่กับเขาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พอคนไม่เห็นว่าคุณออกสังคม สิ่งหนึ่งที่มันจะ หายไปคือความหึงหวง เพราะงั้นเนี่ย เขายังจะ ต้องเห็นว่าคุณมียังไปกับเพื่อนบ้างนะครับ ยังออกสังคมบ้าง แล้วคนจะกลับมาสนใจคุณไหม สองครับ คุณยังเป็นคนดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณยังต้องมีเครื่องสำอางนะครับ เครื่องประทินผิวนะครับ คนเป็นหลวงหลายคนวันนี้ไอ้ก่อนก่อนแต่งงานเนี่ยนะครับ รองพื้นเอ่ยนะครับ เอ่ออะไรอะอายแชโดว์เอ่ยนะครับ ที่ปัดขนตาที่ปัดงอกอะไรต่างๆพวกนี้แป้งปั๊บแป้งฝุ่นต่างๆ มีครบหมด ผ่านไปสิบปีเหลือแต่ดินสอแขกอันเดียวครับ อันนี้ก็ไม่เอานะครับ สามคือคุณยังมีสีสันในชีวิต คือบางคน anti โซเชียลมีเดียนะ บางคนไม่ไม่โพสต์รูปลงโซเชียลมีเดียนะ คุณต้องเป็นคนมีสีสันในชีวิต สี่ครับ เป็นคนที่เข้ากับสมัยอยู่ตลอดเวลา นะครับอย่ากลายเป็นคนที่ตกยุคตกเทรนตกสมัยนะครับแต่เป็นคนที่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเก่งในโซเชียลมีเดียยิง ad โฆษณาไม่ใช่นะครับคุณเป็นคนที่ยังแต่งตัวเข้ากับสมัยใหม่ตลอดเวลา นะครับไม่ใช่อยู่ที่บ้านใส่ผ้าถุงโจงกระเบนอย่างเดียวแล้วก็ไม่ทำอะไรแล้วนะครับใส่เสื้อคอแม่ไก่อย่างเดียว อันนี้ครับมันเป็นจุดบอดอันหนึ่งที่ มันทำให้คนเนี่ยคาดเดาได้ว่าอ๋อเดี๋ยวมันก็ใส่ชุดแบบนี้นะครับเออจำได้ไหมครับครูคมบอกว่าไงครับคนเราอยากได้คู่ชีวิตเอาไว้เย้ายวนใจไม่ได้เอาไว้เป็นศัตรู เรื่องนี้มีเจ็ดเรื่องถ้าคุณควบคุมเจ็ดเรื่องนี้ได้เนี่ย คุณจะเปลี่ยน position เป็นเบอร์หนึ่งในใจคนได้ครับ ต่อให้วันนี้เป็นเบอร์รองแต่คุณจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งได้ครับเจ็ดเรื่องนี้ ก็จะอยู่ในคอร์สในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเช่นเดียวกันครับ มีใครอยากได้ไหมเจ็ดเรื่องนี้ใครอยากได้บ้างถ้าใครอยากได้เจ็ดเรื่องนี้นะครับให้พิมพ์คำว่ารักและตามด้วยหมายเลขสอง เดี๋ยวบอทก็จะส่ง ทั้งเจ็ดเรื่องนี้ให้กับคุณทั้งหมดเลยครับเอาไปทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับหวังอย่างเดียวว่าคุณเอาไปปรับให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นก็พอนะครับเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับคือสิบเอ็ดจิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะห้าท่านแรกนะครับ